พอใจมากเพราะนั้นตอนนี้อยากให้เธอหยุดไว้ก่อนนะ โอเคโอเคผมขออนุญาตไปพี่ชมนิดหนึ่งได้ไหมฮะ
พี่ชมฮะพี่ชมการร้องเป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่ชมเชิญนะพี่ชม
พี่แอดไม่ยอมให้คุวงใน
ฮะ
ถีบยันไว้
ฮะ
น้องต๊อบครับ หน้าตาโอเคให้คะแนนเต็มอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
แต่เรื่องความสามารถเรื่องการร้องนี่ก็ต้องบอกว่า จริง ๆ มาตรฐานมีดีนะครับ
อืม
วันนี้ก็ร้องดีด้วยเรื่องเพี้ยนเรื่องอะไรไม่ค่อยมี
ฮะ
มีที่อยากจะให้เพิ่มเติมจะเรียกว่าจะติเล็กน้อยก็ได้ก็คือว่าอารมณ์อ่ะหมายความว่าความ ออดอ้อนอะความที่ร้องจะทำให้รู้สึกว่ามันซาบซึ้งเนี่ย
อืม อืม
เราไปโฟกัสกับเรื่องของการที่จะเปล่งเสียงให้มันชัดเจน แล้วก็ฟังดูใหญ่คมอะไรแบบนี้นะฮะมากไปนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ถึงกับมากมายอะไรเป็นนักหนา
อืม อืม
โดยรวมถือว่าโอเคดีนะครับ แต่ยังไม่ดีที่สุดจริง
สำหรับการเปิด
ๆ แล้วต๊อบน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกนะครับ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณ
อารมณ์ ต้องอารมณ์เยอะๆ
แต่ได้คะแนนเท่าไหร่เรายังไม่รู้ อย่าลืมนะฮะเชียร์ฉะเชิงเทราพิมพ์1ส่งเข้ามา 4777666อ่ะไปพักก่อนสต็อปเอ้ย
ครับ ขอบคุณครับสต็อปครับไปต่อทางฝั่งผมเลยนะครับ
ไป ร้องเพลงสมชื่อเขา
ได้ฟังฝ่ายฉะเชิงเทราร้องไปแล้วนะครับผมเห็นเพชรบุรีก็ยังยิ้มหวานกันอยู่ฟังแล้วหวาดเสียวตื่นเต้นกลัวเกรงอะไรไหม
ไม่ค่ะ
ไม่หวาดเสียวครับ
ไม่หวาดเสียวนะครับเตรียมตัวมาดี
ลักษณะเหมือนฟังด้วยความสบายใจด้วยฝั่งนู้น
เพลงมันเพราะเลยฟังเพลินไปนะฮะ
อ๋อ
ฝั่งเพชรบุรีก็มีผู้สนับสนุน8แผ่นป้ายเช่นเดียวกันนะครับเริ่มจาก Attack Easy ครับแว่น Beautiful Crystal White ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินลงมาก็เป็นโรซ่าเป๊ปซี่ AJ DVD Home Theater และดัชชี่ครับ8แผ่นป้ายไม่ต้องเลือกเพราะว่าต่างคนต่างเตรียมเพลงมาเลย
ครับ
ครับ
แผนของเราเป็นยังไงครับจะให้ใครร้องก่อนใคร2ใคร3ยังไงครับ
วันนี้ในเมื่อทางนู้นเขาเตรียมแผนเอาคนหล่อมาเราก็เอาคนสวยไปประกบเลยครับ
เอาคนหล่อมา โอ้เราส่งคนสวยไปสู้
อ๋อ เอาคนสวยมาประกบนะ
แปลว่าให้คนสวยร้องคนแรก
ครับ
แล้วคนที่สองให้คนหล่อร้องตาม
<laughs> ครับ
ใครคนที่สอง
คนหน้าตาไม่ค่อยดีครับ
เนี่ยคุณโจร้องคนที่สองแล้วก็น้องบอลร้องคนสุดท้ายเฮ้ยนี่แผนประจำเลยเนี่ย
ซิกแซก
แผนนี้ปราบมา2จังหวัดแล้วใช่ไหม
ครั้งที่แล้วโจร้องก่อนครับ
อ๋อคราวที่แล้วโจร้องก่อนนะฮะเป็นนั้นว่าน้องโสจะเป็นคนร้องก่อนนะครับน้องโสคราวที่แล้วร้องเพลงของใครครับ
ฮะ
ของแคทริยามาลาสีค่ะ
คัทริยามาเลยจำคะแนนได้ไหมจ๊ะ
จำได้ค่ะ
ประมาณ
905ค่ะ
905 คะแนน
ค่ะ
เอาละคราวนี้ก็อย่าให้มันน้อยกว่านั้นตอนนี้กรรมการจะมีคะแนนเพิ่มขึ้นไปนะครับท่านผู้ชมครับมีท่านละ 2,000 คะแนนนักร้องแต่ละคนสามารถทำคะแนนสูงสุดได้ถึง 10,000 คะแนนทีเดียว
อืม
คราวนี้ร้องเพลงอะไรคะ
วันนี้จะร้องเพลงอื้อหือหล่อจังค่ะ
อื้อหือหล่อจังพุ่มพวง
เพลงเร็วเพลงเร็วพุ่มพวงพุ่มพวง
ค่ะ
เพลงเร็วครับส่งเข้าปะทะด้วยเพลงเร็วแต่ว่าทุกเพลงของคุณพุ่มพวงอาจารย์เจนเคยบอกแล้วว่าจะเพลงช้าเพลงเร็วมีความหมายมีคุณภาพทั้งสิ้นเราจะมาดูกันว่าเป็นอย่างไร
อืม
นะสบายๆนะจ๊ะ
ค่ะ
เอาละครับกรรมการพร้อมนะครับน้องโสพร้อมไหมจ๊ะพร้อมแล้วดนตรีมาครับอื้อหือหล่อจังเลย
ค่ะ หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครน่านิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาหาใจหายวาบโอ้โห เท่จริง บึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนาดดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ งาบซะดีไหมเรา ควงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาเบาหน้ากระซิกเบียดกายกระแส ระวังมือแน่ไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน ควงแขนกล้ามเป็นมัดมัดโอ้ยน่าจะกัดแขนเล่นเบาเบาหน้ากระซิกเบียดกายกระแส ระวังมือแน่ไว้บนหัวเขา อย่ากระซิบเบาเบาว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง
โอเค
โอ้โห
ครับ น้องโส
แม่ สมน้ำสมเนื้อ
นี่ ธรรมดาไม่ค่อยได้เห็นร้องเพลงเร็วแบบนี้
สุดยอด ปกติร้องเพลงช้าวันนี้จัดเต้นด้วย
ร้องเพลงช้าแต่วันนี้ ไม่เลือกเพลงนี้มานี่แบบว่าดูแล้วแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะจ๊ะ
มีหลายแนวให้เลือกครับมีหลายแนว
ทำไมเลือกเพลงนี้มาเนี่ยอื้อหือหล่อจัง
เพราะว่าวันนี้มีผู้ชายเยอะค่ะ
โอ้
ก็เลยเลือกเพลงนี้มาร้อง
นี่ อ๋อนี่แกไปดูทีมเขามี3หนุ่มแกก็เลยร้องเพลงนี้ดู
ใช่ค่ะ
หล่อจัง
แหมสาวเมืองเพชรเรานะฮะ
แหม ไม่แต่ว่านี่สาวเมืองเพชรเดี๋ยวให้หนุ่มเมืองเพชรเขาวิเคราะห์หน่อยไหมวิเคราะห์วิจารณ์อ้าวพี่แอดเชิญครับพี่แอดเป็นไง
ใครหนุ่มเมืองเพชร โอ้พี่แอดเป็นไงฮะพี่แอด สาวเมืองเพชรคนนี้เป็นไงฮะ
น่ารักมากครับน่ารักมากครับน้องโส
ครับ
วันนี้
ถ้าน้องโสล้มมาพี่ไม่ยกบังอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่
ไม่
ไม่บังอย่างนั้นเมื่อกี้นะ
ประกบตีเข่าอย่างเดียว เป็นมวยเข่ามวยเข่า
โอ้
เอาไว้เข่านะฮะ
มวยเข่านะอ๋อมวยเข่า
ครับต้องชมว่าเป็นการเปิดหัวที่คนละสไตล์คนหนึ่งฝีมืออันนี้ดุดัน
ฮะ
โอ้โห
ใช่ไหมน้องโสนี่ดุดันเพราะเพลงออกลีลาได้เยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ไม่สบายหรือเปล่าเพราะสองสามรอบที่ผ่านมานั้นเสียงจะเต็มกว่านี้นี่เหมือนเสียงใช่ไหม
ครับ อ๋อ รู้สึกเหมือน
ผมดูเสียงแล้วเหมือนไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยใสนะฮะ
ไม่ค่อยสบาย อยากให้ค่ารักษาพยาบาลกับน้องเขาว่าอย่างนั้น ใช่ไหมผมว่า
เดี๋ยวต้อง จบรายการเดี๋ยวหลังจบรายการ
เอาจบรายการ
ลักษณะ
ไปที่
จะฉีดยาเองด้วย
ไป
อ๋อ
แต่ว่าเลือกเพลงมาเพื่อโชว์ลีลา
ถ้าแตกพี่ให้แผลละเท่าไหร่ครับ
เข็มละ 5,000
โอ้โห
โอ้ยไม่ใช่มวย
แผลแตก
ไม่ใช่มวยครับ
ก็เลือกเพลงมาเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเสียงเราไม่ค่อยสมบูรณ์ใช่ไหมฮะแล้วก็ออกทางลีลาแต่ว่าลีลาวันนี้ได้เลยครับ
ได้เลย
น่ารักมากครับ
ลีลาได้เลย
เล่นกับเรียนอาจารย์นะอาจารย์เจนะ
อาจารย์เจนเลย
ครับ ก็สงสัยอย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญเรื่องมวยวิพากษ์วิจารณ์ไว้
ครับ
ครับ
เหมือนนอนดึกมา
อ๋อ
ซ้อมเยอะไปเปล่า
นอนดึกมาเนี่ยเสียงที่จะใสๆเนี่ยมันไม่ใส คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ต้องใช้จริต เมื่อใช้จริตเนี่ย
ฮะ
พอลูกเขาทำมาเนี่ยมันเหมือนน้ำไม่เต็มแก้ว
อุ้ยตายเหรอ
มันน่าเสียดายว่าน้ำมันไม่เต็มแก้วเพลงอย่างนี้มันต้องน้ำเต็มแก้ว
จ๊ะ โอ้
มันต้องใส ทุกอย่างมันต้องออกมาหมด
ฮะ
นั่งรถ
คล้ายๆคล้ายๆกักกักกักไว้ยังไงไม่รู้
มาจากเพชรบุรีอาจารย์
เหนื่อย
น้ำไม่น้ำกระชอกหมดเนี่ยอาจารย์
อ๋อ
ไม่ได้ถือมา
อย่างนั้นเลยเหรอ โอ้
น้ำเสียงใช่ไหมอาจารย์หมายถึงน้ำเสียง
น้ำ
หมายถึง
ใช่ไหม
เสียง
เสียงแต่ว่าลีลาจังหวะทุกอย่างเขาลงตัวอยู่แล้วไง
อ๋อ
เสียดายนิดเดียวน้ำไม่เต็มแก้ว
นี่ไงเวลาถือให้ปิดฝาไว้พี่บอกแล้วอย่าไปประคอง ขอบคุณนะครับอาจารย์เอาเชิญ
น้ำเสียงมาสต็อปมา
อาจารย์คุณสต็อปมาประกอบแล้ว
จะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับตอนนี้ร้องกันไปแล้วฝ่ายละ1คน
ฮะ
มีคำชมและมีข้อติทั้งคู่คนละนิดเดียวแต่มาตรฐานดีทั้งคู่กรรมการชื่นชอบทั้งคู่
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันนะครับว่าใครจะได้คะแนนนำไปก่อนนะครับช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ช่วงหน้าเลย เดี๋ยวกลับมา กลับมาพบกับความตื่นเต้นสนุกสนาน
ครับ
กับกิ๊กดู๋สงครามเพลงกันต่อนะครับย้ำอีกทีว่านี่คือการถ่ายทอดสดนะครับท่านผู้ชมกำลังชมการต่อสู้ระหว่างจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดเพชรบุรีนะครับโหวตเข้ามาที่
ครับ
4777666 พิมพ์ 1 ฉะเชิงเทรา
เชียร์ฉะเชิงเทรา
พิมพ์ 2 เพชรบุรีครับ
นะฮะอ้าวเรามาดูคะแนนสำหรับคู่แรกกันก่อนนะครับว่าใครจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องสต็อปนะฮะเมื่อกี้ร้องก่อนคณะกรรมการพร้อมนะฮะคะแนนของคุณสต็อปจากจังหวัดฉะเชิงเทราคือ
ครับ มาดูกันนะครับว่าคนแรก จะประเดิมด้วยเท่าไหร่เต็มคือ 10,000 คะแนนเต็ม 10,000
คะแนนเต็มกัน10,000 ใช่ฮะคะแนนเต็มกัน10,000ออกมาเป็น
9,000 โอ้โห
9,000 คะแนน
สูง
9,000
เกรด A เกรด A
เกรด A เกรด A เกรด
เกรด A
A ใช้ได้ใช้ได้น้อง
9,000 ไปแล้ว ตื่นเต้นไหมคะ ไหวไหมคะเอาละค่ะ
ออกสตาร์ทคนแรก
กรรมการพร้อมนะครับ คนแรกของจังหวัดเพชรบุรีครับน้องโสคะแนนของเธอคือ
เอาละครับ จะได้ถึง 9,000 ไหมเท่านั้นเองนะฮะ
จาก 9,000 หรือ 9,000 กว่าหรือ 8,000 กว่า
จะสตาร์ทออกมาเสียเปรียบหรือเปล่า
หรือ 10,000 คนแรกของเพชรบุรี
คะแนนเต็มมี 10,000 นะครับคะแนนโอ้โห
8,740
8,740ขาดไปประมาณ260ขาดไป260ถูกไหม
ต่างกัน 260
ต่างกัน260ถ้าเป็นสมัยก่อนก็แค่26คะแนน
ใช่ครับ
จิ๊บจ้อยมากเลยนะ
จิ๊บจอยครับถือว่าเบียดกันอยู่
ถือว่ายังเบียดกันอยู่
ทำได้ดีทั้งคู่ครับขอบคุณครับน้องโสน้องสต๊อปครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาเชิญประจำที่ก่อนเอาต่อไป
คราวนี้ใครก่อน
เป็นตาคุณสิ
ฝั่งผมนะครับคนที่สองของเพชรบุรี
นะฮะ เชิญ
สาวสวยอบตร้องไปแล้วนะฮะ หนุ่มหล่อนักเรียนม.4 รอก่อน Security ของเรา
ครับ
นะครับซ้อมมาดีนะฮะ
ซ้อมดีครับ
เตรียมเพลงอะไรมาครับคุณโจ
หน้าไม่ทันสมัยครับ
หน้าไม่ทันสมัยเพลงของใครครับ
เพลงของคุณปาคามนะครับ ในเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องอีส้มสมหวังนะครับ
อีส้มของพี่โน้ตเนี่ยนะฮะเอาล่ะมาดูนะครับหน้าไม่ทันสมัยจะไล่ขึ้นไปไล่ให้ทันไหม260
ครับ
คะแนนเอง
ครับ
นะครับคุณโจจากเพชรบุรีเชิญ
สวัสดีครับ เอาขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยแล้ว หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้ผ่านเปลี่ยนใจไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเข้าไส้บาดใจบาดคอ หน้าคนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์จึงเฝ้าฝัน ไม่ทันให้เข้ามาขอ น้องนางก็หนีพี่ไปให้เขาเชือดคออยากควงผู้ชายหล่อๆพี่มันมอสอเจ้าก็เลยหนี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้ง100 ปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันใหม่ชื่นใจละสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้ม ก็ยิ้มอย่างคนเววา มันล้าสมัย หยุดที่ผู้ชายบ้านนา อย่าไปชอบใครดีกว่ารู้ตัวว่านาไม่ทันสมัย
ขอบคุณครับ ผมอยากจะบอกว่า
ฮะ
คุณโจเนี่ย
อะ
ทำให้บ่ายวันอาทิตย์เป็นบ่ายที่มีความสุขมาก
น่าดูและน่ารัก
ดูแล้วมันแบบมันเป็นบ่ายที่เรามีความสุขอะ
ตั้งแต่มาครั้งแรกๆแล้วเต้นเย้งเลยอ่ะ
โอ้โห ดีดดีดอ่ะ
นั่นน่ะดีด้าดีด้า
คุณไก่ครับเป็นยังไงบ้างครับคุณไก่
คุณไก่
คุณโจครับคุณโจเป็นคนที่ร้องเพลงและตัวเองมีความสุขแล้วก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
ใช่ใช่
แล้ว ผมเพิ่งได้ยินเพลงนี้เป็นครั้งแรก
ฮะ
ผมรู้สึกดีใจมากเลยที่คุณโจเนี่ยเลือกเพลง แต่เพลงเนี่ยเหมือนว่าตัวเอง แต่คุณโจเนี่ยร้องแล้วคุณเหมือนว่าตัวเอง แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าคุณว่าตัวเอง มันยิ่งทำให้คุณน่ารักขึ้น
น่ารักขึ้น
นึกออกไหมฮะ
น่ารักขึ้น
อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องผมถึงอยากจะบอกผ่านตรงนี้นะฮะ การเลือกเพลงมาร้องประกวดต้องเลือกให้เข้าบุคลิกเรา
ฮะ